ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้การ์เดย์ วันนี้เราจะเจาะลึกยานยนต์ที่ได้รับความสนใจอย่างมาก ด้วยการผสมผสานความน่าเชื่อถือความสะดวกสบาย และฟีเจอร์ล้ำสมัย นั่นคือ Isuzu Golden Dragon ปี สองพันยี่สิบหก หากคุณอยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้รถบัสคันนี้โดดเด่น ในประเภทเดียวกันเตรียมตัวให้พร้อมเพราะเราจะพาคุณไปสำรวจทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับรุ่นล่าสุด Isuzu Golden Dragon ไม่ใช่แค่รถบัสเชิงพาณิชย์ธรรมดาธรรมดาแต่เป็นเครื่องจักรที่ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน เพื่อตอบสนองความต้องการที่เข้มงวดของการขนส่งผู้โดยสารไม่ว่าจะเป็นเส้นทางในเมืองการเดินทางระยะไกลหาก หรือการท่องเที่ยวในปี สองพันยี่สิบหก Isuzu ได้เปิดตัวการอัปเกรด ที่น่าประทับใจ ซึ่งสัญญาว่าจะยกระดับทั้งประสบการณ์การขับขี่ และความสะดวกสบายของผู้โดยสารเริ่มต้นด้วยการออกแบบกันก่อน Golden Dragon ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษารูปลักษณ์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยว และลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ อันเป็นเอกลักษณ์ไว้แต่เพิ่มสัมผัสที่ทันสมัยเล็กน้อยเพื่อเสริมความงามและการใช้งานด้านหน้าโดดเด่น ด้วยกระจังหน้าที่โดดเด่น พร้อมตราสัญลักษณ์ Isuzu ที่โดดเด่น สะดุดตาสร้างภาพลักษณ์ที่โดดเด่นบนท้องถนนไฟหน้าเลด และไฟส่องสว่างเวลากลางวันเป็นอุปกรณ์ มาตรฐาน ให้ทัศนวิสัยที่ดีขึ้น และประหยัดพลังงานเมื่อเทียบกับระบบไฟส่องสว่างแบบเดิมตัวถังรถได้รับการออกแบบด้วยเส้นโค้งที่เรียบลื่น และแผงเสริมความแข็งแรง ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ แต่ยังเพิ่มความทนทาน ช่วยให้รถทนทานต่อสภาพการใช้งานที่หนักหน่วง และการใช้งานหนักภายใน ห้องโดยสารของ Golden Dragon ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงอย่างพิถีพิถัน เพื่อมอบความสะดวกสบาย ให้กับผู้โดยสารและผู้ขับขี่ห้องโดยสารโดดเด่นด้วยเบาะนั่งที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์พร ห้องเบาะนั่งระดับพรีเมียม ช่วยลดความเหนื่อยล้าระหว่างการเดินทางไกลแต่ละที่นั่งมา พร้อมพนักพิงศีรษะที่ปรับได้ และพื้นที่วางขาที่กว้างขวางช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทางสำหรับนักเดินทางที่ชื่นชอบเทคโนโลยีรถบัสคันนี้มาพร้อมพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ส่วนตัวและการเชื่อมต่อ Wi-Fi ช่วยให้ผู้โดยสารเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ทุกที่ทุกเวลา อีกหนึ่งคุณสมบัติเด่นภายในห้องโดยสารคือระบบควบคุมสภาพอากาศขั้นสูง ซึ่งจะปรับอุณหภูมิ โดยอัตโนมัติตามจำนวนผู้โดยสารและสภาพอากาศภายนอกเพื่อรักษาสภาพแวดล้อมที่สะดวกสบายตลอดเวลาวัสดุฉนวนกันเสียงได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น ช่วยลดเสียงรบกวนบนท้องถนนได้อย่างมาก และสร้างความเงียบและนุ่มนวลในการขับขี่มากยิ่งขึ้น ทีนี้เรามาพูดถึงหัวใจสำคัญของ Isuzu Golden Dragon ปี สองพันยี่สิบหก กันนั่นคือเครื่องยนต์ และสมรรถนะภายใต้ฝากระโปรง Isuzu นำเสนอเครื่องยนต์ดีเซลที่ทรงพลังและประหยัดน้ำมันหลากหลายรุ่น ซึ่งสอดคล้องกับมาตรฐาน การปล่อยมลพิษล่าสุดตัวเลือกที่โดดเด่นคือเครื่องยนต์ หก สูบเทอร์โบชาร์จ ที่ให้แรงบิด และแรงม้าที่แข็งแกร่ง ทำให้เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมือง และการขับขี่บนทางหลวงเครื่องยนต์นี้จับคู่กับระบบเกียร์อัตโนมัติขั้นสูงช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่น และประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น Isuzu ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอย่างมาก โดยผสานคุณสมบัติล้ำสมัยมากมายไว้ใน Golden Dragon รถบัสคันนี้ติดตั้งระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส และระบบควบคุมเสถียรภาพอิเล็กทรอนิกส์ อี เอส ซี ขั้นสูง ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อป้องกันการลื่นไถลและรักษาการควบคุมรถเมื่อเกิดการชนอย่างกระทันหันนอกจากนี้ระบบถุงลมนิรภัยที่ครอบคลุมยังช่วยปกป้องผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหน้าในกรณีที่เกิดการชนอีกด้วยสำหรับการช่วยเหลือ